ดินขึ้นมาแล้ว
เปลี่ยนนะลูก
รู้ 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 ก็มีฟ้าฟูออกมากลายร่างเป็นยักษ์ตัวใหญ่ ยักษ์ก็บอกว่า เจ้าหนุ่มน้อย เจ้าได้ปล่อยข้าออกมาจากคำสาป ข้าจะให้พรเจ้าที่3 ข้อ เจ้าต้องการอะไรบ้างให้บอกเข้ามาเดี๋ยวนี้ อาลาดินก็คิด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  อาลาดินบอกข้อแรก ขอข้า
หัวเราะสิลูก
หลุดพ้นจากหลุมอันนี้อย่างแน่นอน ยักษ์ก็ ง่ายมาก หอบอาลาดินฟิวขึ้นมาบนข้างบนเลยลูกแล้วก็กลับมาอยู่ที่เดิมของบ้านอาลาดิน หลังจากนั้นผ่านไปไม่นาน อาลาดินก็ได้ยินเสียงมงมงมง มีประกาศจากราชวัง รับสมัคร ราชบุตรเขย เริ่มหงุดหงิดแล้วไม่ฟังแล้วใช่ไหมอาลาดิน
ไม่หัวเราะอีกเหรอลูก
อารมณ์ไม่จอยแล้วล่ะลูกเปลี่ยนผ้าดีไหมเปลี่ยนเรื่องเหรอเจ้าอาลาดินไหมป่ะ ไม่เอาแล้วเริ่มหงุดหงิดแล้วล่ะ